สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่อีกแล้วนะจ๊ะ ทุกคนอยากเห็นหรือเปล่า ถ้าทุกคนอยากเห็นก็ใส่ ID ตามแอดมินเลยจ้า โอ้ยขอโทษจ้ะกดผิด ตรงนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่เซฟ ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนสามารถเอาไปเดินได้แอดมินกดโอเคเลยนะจ๊ะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดออกกันเลยจ้า ทุกคนอยากเห็นแล้วนะสิว่าบ้านนางเอกของเราที่อัปเดตใหม่หน้าตาเป็นยังไงสวยหรือเปล่า งั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ไปแล้วนะคะ ว้าว ว้าว ถึงแล้วทุกคน นี่ไง ว้าว สวยงามที่สุดเลย โอ้โห อลังการที่สุดเลย ว้าว โอ้โห ที่จอดรถของเขาก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเขาก็มีอัปเดตใหม่นิดนึงนะจ๊ะแอดมินเข้าไปดูข้างในก่อน ว้าว ข้างในเขาของเขาก็ดูน่ารักมากๆเหมือนกันนะจ๊ะ มีปลูกดอกไม้แล้วก็มีสวนดอกไม้ด้วยโอ้ยฝั่งนี้สวยงามที่สุดเลยแอดมินไปดูฝั่งนู้นก่อนนะจ๊ะ โอ้โห ทุกคนสวนหน้าบ้านของเราก็มีที่นั่งจิบกาแฟนั่งพักได้นะจ๊ะ ว้าว เข้าไปดูข้างในบ้านของเราดีกว่าว่าข้างในบ้านของเรามีอัปเดตอะไรบ้างแอดมินไปดูในครัวดีกว่าอ๋อในครัวของเราก็ไม่ได้อัปเดตอะไรนะจ๊ะทุกคนแอดมินคิดว่าน่าจะอัปเดตแบบข้างนอกแล้วก็อีกบ้านหนึ่งแน่ๆเลย แอดมินดูนิดนึงนะจ๊ะอ๋ออย่างเหมือนเดิมเลยจ้าโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ว้าวเหมือนเดิมจ้า เหมือนเดิมทุก เลยนะจ๊ะแอดมินขอออกไปข้างนอกดีกว่าไปดูบ้านหลังนู้นดีกว่านี่ไงบ้านหลังที่เขาอัปเดตใหม่ว้าวแต่สวยงามที่สุดเลยค่ะอัปเดตข้างนอกแล้วก็ เขาตกแต่งเพิ่มเติมนะจ๊ะทุกคนนี่ไงบ้านที่อัปเดตน่ารักมากๆเลยแอดมินอยากเห็นข้างในแล้วนะสิว่าข้างในจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าวถึงแล้วข้างในของเราเข้ามาถึงก็จะเป็นแบบมีโต๊ะรับแขกหรือว่าโต๊ะนั่งดูทีวีนะจ๊ะทุกคนสามารถนั่งดูทีวีได้เห็นไหมฝั่งนู้นนะจ๊ะโอ้โห สวยงามที่สุดเลย ตรงนี้ก็นั่งได้จ้านั่งดูทีวีเหมือนกันนะจ๊ะเห็นไหมนู่นไงแล้วก็มีตู้เซฟแล้วก็ มีตู้เซฟอันนี้เป็นห้องอะไรอ๋อเป็นห้องน้ำของเรานะจ๊ะ ดูน่ารักมากๆเลยโอเคอันนี้เป็นเครื่องซักผ้าของเราโอเคทุกคนห้องของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะแอดมินออกไปข้างนอกดีกว่า ว้าวดูน่ารักมากๆเลย ตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่เล่นเพลงสามารถนั่งเล่นเพลงได้แอดมินขอเล่นเพลงสักเพลงสองเพลงให้ทุกคนได้ฟังก่อนพอแล้วตรงนี้น่าจะเป็นแบบห้องครัวของเราจ้าสามารถนั่งกินข้าวได้ตรงนี้ไงจ้า หรือว่าเข้าไปทำกับข้าวได้อันนี้เป็นตู้เย็นของเราจ้าตรงนี้เป็นที่แบบล้างจานของเรานะคะทุกคนโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยจ้า น่ารักมากๆเลยอุ้ยแล้วก็พื้นที่แบบใหญ่มากสามารถวิ่งได้สบายๆเห็นไหมจะดูตรงไหนก็ได้จะวิ่งตรงไหนก็ได้อันนี้อะไรอ๋อนี่ระเบียงข้างนอกบ้านหลังบ้านของเรานะจ๊ะแอดมินเข้าไปดูชั้นสองดีกว่าว่าชั้นสองของเราจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าวนี่ไง สวยงามที่สุดเลยนะจ๊ะทุกคนโอ้โห น่ารักมากๆเลยส่วนชั้นสองน่าจะเป็นแบบที่เล่นดนตรีของเราเนี่ยเองสามารถร้องเพลงได้ยันละสวัสดีจ้า ร้องเพลงไม่เป็นหรอกค่ะว้าวแอดมินไปดูระเบียงข้างนอกก่อนว้าวระเบียงข้างนอกหน้าบ้านของเราก็ดูน่ารักมากๆเลยจ้าโอ้โห การตกแต่งบ้านของเขาสวยงามที่สุดเลยอ่ะแอดมินออกไปดีกว่าไปดูที่อื่นดีกว่านะจ๊ะ น่ารักมากเลยนะจ๊ะสามารถขึ้นเวทีร้องเพลงได้นั่นไงเวทีของเขา โอ้โหอันนี้คืออะไรอันนั้นเป็นห้องอะไรแอดมินขอดูนิดนึงนะคะ ว้าวเป็นห้องนอนของเรานะจ๊ะสามารถนอนได้โอ้โห นอนได้จ้าว้าวเตียงนิ่มมากเลยนอนสบายดูน่ารักมากๆแล้วก็ห้องใหญ่มากเลยจ้าแล้วก็มีตกแบบนางแต่งหน้าทาปากทาแป้งได้อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของเรานะจ๊ะตรงนี้น่าจะเป็นหมอนโอ้ยกระจกของเขาใหญ่มากเลยสามารถดูตัวเองได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชั้นวางหนังสือนะจ๊ะตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานของเราสามารถนั่งทำงานได้ แอดมินขอนั่งทำงานนิดนึงก่อนว้าวนั่งทำงานไปเลยสิจ้าเราอะไรพอแล้วโอ้โห น่ารักมากๆเลยโอเคทุกคนห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเห็นไหมแอดมินจะให้ดูรอบๆอีกรอบก่อนโอเคแอดมินออกไปดีกว่าเราไปดูที่อื่นต่อนะจ๊ะ ส่วนข้างนอกก็มีประมาณนี้นะจ๊ะชั้นสองของเรามีแบบที่เล่นดนตรีเนาะโอเคแอดมินชอบมากๆเลยอันนี้ระเบียงข้างนอกของระเบียงข้างนอกของเราสามารถออกมาชมวิวหรือว่ามานั่งจิบกาแฟตอนเช้าได้นี่ไง พอแล้วแอดมินดูแค่นี้ก็พอเราลงไปชั้นล่างดีกว่า ว้าวชั้นล่างของเราก็น่าอยู่เหมือนกันจ้ามีที่เล่นเพลงแล้วก็มีห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องรับแขกของเราด้วยจ้าสวยงามที่สุดเลยนะจ๊ะ น่ารักมากๆเลยโอ้ยดูสิสวยสุดๆเลยจ้า โอเคแอดมินออกไปข้างนอกดีกว่าอันนี้ก็สวยงามเหมือนกันที่สุดออกมาแล้วว้าวโอเคสวยงามหรือเปล่าจ้าทุกคนเอาแอดมินยังไม่ได้ พาดูทุกคนดูรอบๆเลยอ่ะเดี๋ยวแอดมินเข้าดูรอบๆก่อน โอ้ตรงนี้ก็สามารถออกได้ไงทุกคนเป็นห้องอ๋อนี่ไงที่แอดมินออกมาเนี่ย เป็นหลังบ้านของเรานี่ไงหลังบ้านของเราก็มีที่นั่งพักเหมือนกันนะจ๊ะนั่งไปเลยสิจ้ารออะไรอุ้ยตายแล้ว มีความสุขมากๆเลยโอเคก็มีประมาณนี้แหละคิดว่านะ โอเคแอดมินออกไปข้างนอกดีกว่า พอแล้วเราออกไปข้างนอกดีกว่าจ้า ว้าวถึงแล้วบ้านของเราที่อัปเดตใหม่ น่ารักมากๆโอเคนะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะคะครับสวัสดีจ้า